สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ช่องข้าวหอม Channel เองค่ะ สวัสดีวันพุธที่ 25 มกราคม 2566 นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มีข่าวสารมาตรการของรัฐหลายมาตรการมาแจ้งให้ทราบนะคะ ข่าวแรกเราก็มาสรุปมติคณะรัฐมนตรีนะคะ เมื่อวันอังคารที่ 24 มกราคม 2566 ที่ผ่านมานะคะ คณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติออกมาหลายเรื่องนะคะ มาตรการแรกนะคะ คณะรัฐมนตรีได้มีมติลดค่าไฟฟ้าเป็นเวลา 4 เดือน มาตรการที่ 2 นะคะ คณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมติอนุมัติโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันค่ะว่ารัฐบาลนะคะ ให้สิทธิประโยชน์อะไรบ้าง แตกต่างหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมไปจากเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่แล้วหรือไม่นะคะ และคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการอนุมัติสำหรับท่านใดนะคะ ที่เป็นสมาชิกกอช.ซึ่งมีข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับการประกาศกฎหมายใหม่นะคะทำให้สมาชิกเนี่ยมีการสะสมเงินเพิ่มและในส่วนของภาครัฐนะคะ ก็มีการปรับเพิ่มอัตราเงินสะสมของภาครัฐ สมทบเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ ข่าวต่อมานะคะ ก็เป็นการติดตามความเคลื่อนไหวหรือว่าติดตามความคืบหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเยียวยาน้ำท่วมนะคะ ที่อยู่อาศัยปี 65 ครัวเรือนละ 5,000 บาทถึง 9,000 บาทนะคะ รวมไปถึงวันประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ คลังเนี่ยจะมีการประกาศผลได้เมื่อไหร่ ก่อนจะไปรับฟังกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านเนี่ยจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ ข่าวแรกนะคะ เรามาสรุปประเด็นสำคัญของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ 24 มกราคม 2566 หรือว่าเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ โดยมาตรการแรกนะคะ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบมีมติให้ลดค่าไฟฟ้าเป็นระยะเวลา 4 เดือน ตั้งแต่ค่าไฟฟ้าประจำเดือนมกราคมนะคะ ถึงเมษายน 2566 โดยกำหนดให้เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ โดยแยกเป็น 2 กลุ่มดังนี้ค่ะ กลุ่มแรกนะคะสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 150 หน่วยต่อเดือน ให้ส่วนลดค่าไฟฟ้านะคะจำนวน 92.04 สตางค์ต่อหน่วย โดยมีผลต่างค่า FT เรียกเก็บสะสมและส่วนลด 1.39 สตางค์ต่อหน่วยนะคะ กลุ่มที่ 2 สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าตั้งแต่ 151 หน่วยขึ้นไป แต่ว่าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือน ให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน 67.04 สตางค์ต่อหน่วยนะคะ โดยมีผลต่างค่า FT เรียกเก็บสะสมส่วนลด 26.39 สตางค์ต่อหน่วยค่ะ สรุปนะคะก็คือสำหรับมาตรการลดค่าไฟฟ้าจะลดให้เฉพาะผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนนั่นเองค่ะ คณะรัฐมนตรีนะคะมีมติอนุมัติโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 ซึ่งมีแนวทางการดำเนินการดังนี้นะคะ 1. จำนวนสิทธิ์เข้าร่วมโครงการในการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เข้าโรงแรมที่พักจำนวนห้องพัก 560,000 สิทธิ์นะคะ หมายถึงจำนวนห้องพักคูณด้วยจำนวนคืน และหากเรานะคะนำจำนวนสิทธิ์มาหารก็คือ 5 คนต่อสิทธิ์ ก็จะได้เป็นจำนวนคนออกมาคือ 112,000 คนนะคะ 2 ดังนั้นนะคะ เราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 จะได้จำนวนผู้เข้าร่วม 112,000 รายนะคะ รายละไม่เกิน 50 ต่อห้อง ซึ่งรอบนี้นะคะจำกัดไม่เกินคนละ 50 หรือว่าไม่เกินคนละ 5 ห้อง ซึ่งน้อยกว่ารอบที่แล้วนะคะ คือไม่เกินคนละ 10 สิทธิ์หรือว่า 10 ห้อง 3 รัฐสนับสนุนร้อยละ 40 แต่ว่าไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องต่อคืน สูงสุด 5 ห้องนะคะ 4 คูปองร้านอาหารหรือว่าท่องเที่ยวนะคะ e-voucher 600 บาทต่อวัน ซึ่งจะต้องสแกนจ่ายผ่านแอปเป่าตังนะคะสำหรับส่วนลดคูปองค่าอาหารก็ได้เท่าเดิมกับเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่ผ่านมา 5 ระยะเวลาดำเนินการนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน 2566 ค่ะนี่ก็คือสรุปมาตรการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ให้เราฟังประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน .com ต่อไปนะคะมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 24 มกราคมนะคะ มติเห็นชอบร่างกฎกระทรวงการจ่ายเงินสะสมและสมทบของกอช.โดยเสนอให้เพิ่มเงินสะสมที่สมาชิกจ่ายเข้ากองทุนจากปัจจุบันนะคะ สูงสุดไม่เกิน 13,200 บาทต่อปี เป็นสูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีนะคะ ส่วนเงินสมทบที่รัฐบาลนะคะ จะช่วยจ่ายสมทบให้นั้น จะปรับเพิ่มขึ้นเป็นสูงสุดไม่เกิน 1,800 บาทต่อปีนะคะ ทุกช่วงอายุโดยช่วงอายุ 15 ปีถึงไม่เกิน 30 ปีนะคะ รัฐเนี่ยจ่ายสมทบให้ 50% ของเงินสะสม แต่ว่าไม่เกิน 1,800 บาทต่อปี ช่วงอายุมากกว่า 30 ปี แต่ว่าไม่เกิน 50 ปีนะคะ รัฐจ่ายให้ 80% แต่ว่าไม่เกิน 1,800 บาทต่อปี และช่วงอายุมากกว่า 50 ปี แต่ว่าไม่เกิน 60 ปีนะคะ รัฐจ่ายให้ 100% แต่ว่าไม่เกิน 1,800 บาทต่อปี ดังนั้นนะคะ หากสมาชิกต้องการได้รับเงินสมทบจากรัฐบาลสูงสุดที่ 1,800 บาทต่อปี สมาชิกนะคะจะต้องส่งเงินสะสมในช่วง ส่วนของสมาชิกเพิ่มนะคะ เช่น สมาชิกที่มีอายุ 15 ปี ไม่เกิน 30 ปีนะคะ จะต้องส่งเงินเข้ากองทุนปีละ 3,600 บาทต่อปี หากสมาชิกมีอายุมากกว่า 30 ปี แต่ว่าไม่ถึง 50 ปีนะคะ ต้องส่งเงินเข้ากองทุน 2,250 บาทต่อปีนะคะ และหากมีอายุมากกว่า 50 ปี แต่ว่าไม่เกิน 60 ปี จะต้องส่งเงินกองทุนปีละ 1,800 บาทต่อปีค่ะ ทั้งนี้นะคะ ปัจจุบันเงินสมทบที่รัฐบาลจ่ายให้สมาชิกนะคะ จะเป็นไปตามช่วงของอายุสมาชิกนะคะ กล่าวคือกรณีสมาชิกอายุ 15 ปีถึงไม่เกิน 30 ปีนะคะ รัฐจ่ายสมทบให้ 50% ของเงินที่สมาชิกจ่ายสะสมแต่ว่าไม่เกิน 600 บาทต่อปี ช่วงอายุมากกว่า 30 ปีนะคะ แต่ว่าไม่เกิน 50 ปีจะได้รับเงินสมทบจากรัฐบาล 80% ของเงินสะสม แต่ว่าไม่เกิน 960 บาทต่อปี และช่วงอายุมากกว่า 50 ปี แต่ว่าไม่เกิน 60 ปีนะคะ จะได้รับเงินสมทบจากรัฐบาล 100% ของเงินสะสม แต่ว่าไม่เกิน 1,200 บาทต่อปี โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 เป็นต้นไปค่ะ ข่าวต่อมานะคะสำหรับการเยียวยาน้ำท่วมให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2565 เพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยนะคะ อัตราตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 9,000 บาท เป็นกรณีพิเศษใน 66 จังหวัดนะคะ กรอบวงเงินรวม 6,258.54 ล้านบาท คืบหน้าล่าสุดนะคะ ล่าสุดปภ.ได้ดำเนินการบันทึกข้อมูลเข้าระบบนะคะ ตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคม 2565 ถึง 20 มกราคม 2566 แล้ว รวมจำนวนทั้งสิ้นนะคะ 562,112 ครัวเรือน จาก 66 จังหวัดที่ประสบอุทกภัยนะคะ และกรุงเทพมหานคร หลักเกณฑ์และเงื่อนไขการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วม 2565 นะคะ กรณีที่อยู่อาศัยประจำอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกิน 1 วัน แต่ว่าไม่เกิน 7 วัน และทรัพย์สินนะคะ ได้รับความเสียหายหรือว่าถูกน้ำท่วมขังเกินกว่า 7 วัน แต่ว่าไม่เกิน 30 วัน ได้รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท กรณีที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่า 30 วัน แต่ว่าไม่เกิน 60 วัน ได้รับเงินช่วยเหลือ 7,000 บาท กรณีที่พักอาศัยนะคะ อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกิน 60 วันขึ้นไป ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 9,000 บาท ซึ่งสถานะการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมล่าสุดนะคะ นางสาวทิพานันท์สิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ เปิดเผยว่า เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2566 ที่ผ่านมานะคะ ปภ.เนี่ยได้ส่งข้อมูลให้ธนาคารออมสินและธนาคารออมสินนะคะ ก็ได้โอนเงินช่วยเหลือครั้งที่ 1 เข้าบัญชีผู้ประสบอุทกภัยนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดปทุมธานีนะคะ จำนวน 38,408 รายนะคะ ผ่านระบบพร้อมเพย์ แบ่งเป็นธนาคารออมสิน 5,645 ราย และธนาคารอื่นนะคะ 32,763 รายค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มีผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 1,006 ราย ไม่สามารถโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ได้ เนื่องจากไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์นะคะ กับเลขบัตรประชาชน ซึ่งปภ.นะคะ ได้แจ้งให้จังหวัดประสานผู้ประสบภัยนะคะ มาดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์เพื่อรับเงินช่วยเหลือต่อไปค่ะ และมีอีกจำนวน 4 จังหวัดนะคะ ที่อยู่ระหว่างการรอโอนเงินเยียวยาน้ำท่วม ซึ่งจังหวัดนะคะ ได้ส่งข้อมูลครัวเรือนของผู้ประสบอุทกภัยนะคะ มาให้ปภ.เพิ่มเติมแล้ว 4 จังหวัด ได้แก่ลพบุรี พระนครศรีอยุธยา ขอนแก่น และสุพรรณบุรีนะคะ รวม 75,841 ครัวเรือน จำนวนเงิน 547,805,000 บาทนะคะ ซึ่งจะได้รวบรวมส่งให้ธนาคารออมสิน เพื่อดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีต่อไปค่ะ ทั้งนี้นะคะ มี 5 จังหวัดไม่มีครัวเรือนเข้าหลักเกณฑ์การช่วยเหลือนะคะ ได้แก่ จังหวัดกระบี่ ชุมพร ตราด นราธิวาส และก็จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ สำหรับจังหวัดอื่นๆนะคะ ได้มีการกำหนดประชุมกชพจ.เพื่อตรวจสอบและจัดส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ให้ปภ.เพื่อให้สามารถจ่ายเงินช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยได้ครบถ้วนตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ภายในไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ นี่ก็คือการรายงานความคืบหน้าล่าสุดจากนางสาวทิพานันท์สิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วม ให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2565 ค่ะสำหรับช่องทางการเช็คสถานะเงินช่วยเหลือน้ำท่วม 2565 นะคะ ประชาชนที่ได้ยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเรียบร้อยแล้ว สามารถติดตามสถานะการดำเนินการของตนเองนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ flood65.disaster.go.th .go.th นะคะ เดี๋ยวทางช่องของเรานะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เลือกเมนูติดตามการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะ ช่วงฤดูฝนปี 2565 หรือว่าตามภาพด้านล่างนี้นะคะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ ให้กรอกหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก ระบบนะคะจะแจ้งผลให้ท่านเนี่ยรับทราบค่ะ ค่ะนี่ก็คือข่าวสารที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ท้ายนี้เนี่ยอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยค่ะ ว่าอยากจะให้ภาครัฐเนี่ยช่วยเหลืออะไรบ้าง หรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะ ที่อยากจะบอกไปถึงนายกหรือว่าภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความเดือดร้อนหรือว่าการจ่ายเงินเยียวยานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานข่าวสารไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ช่องของ Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านเนี่ยจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ